กระบี่มือหนึ่ง
คุณผู้ชมครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องแรกของคืนวันนี้เรามีสุดยอดเด็กอัจฉริยะที่เก่งที่สุดในวงการมานำเสนออีกแล้วครับ
แต่รายการของเราเนี่ยก็เคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กมาเยอะมากนะคะ
ถูกต้องครับเปียครับ
แล้วคืนนี้มันจะเป็นเรื่องของอะไรคะ
เป็นเรื่องของอัจฉริยะวัย8 ขวบที่ขับรถโมตาดครับ
โมตาด โมตาด
Yes
what คืออะไรคะ
โมตาดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สที่ใช้แข่งวิบากเนี่ยแหละครับแต่เปลี่ยนยางครับโดยเปลี่ยนเป็นยางของมอเตอร์ไซค์ racing แบบทางเรียบ
เดี๋ยวนะคะถ้าน้องเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมอเตอร์ครอสเนี่ยก็คือรถมอเตอร์ไซค์คันที่มันใหญ่ๆสูงๆใช่ไหมแล้วก็ชอบขับแบบว่าโอ้โหแบบปีนลูกระนาดแล้วก็กระโดดเนินอย่างนี้
คุกคาคุกคาคุกคาวิบากหน่อย
คุกคะ แล้วทีนี้เนี่ยมาเปลี่ยนยางเป็นยางที่แข่งรถเขาเรียกว่าสนามทางเรียบใช่ไหมดอกโล้นๆหน่อย
ถูกต้อง ล้นๆไม่มีดอกใช่
เอ้าแล้วจะขับยังไงแล้วจะไปขับสนามไหนพี่แบบเนี้ย
อ้าวขับได้ทุกสนามครับเปียครับเพราะว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งเนี่ยนะจะให้เป็นทางวิบากนะทางขรุขระทางเรียบสนามมอเตอร์คอร์สขับได้หมดครับ
อุ้ย
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยนะครับต้องไปชมให้เห็นกับตากันครับ
มือหนึ่งไร้เทียมทาน
ที่นี่บริษัทสหเครนออคชั่นจำกัดด้วยพื้นที่เกือบ30ไร่ รถที่จอดอยู่ที่นี่ล้วนใหญ่หนักจอดขวางอยู่ทั่วบริเวณลานกว้าง ใช่แล้วล่ะครับที่นี่คงไม่เหมาะสำหรับเด็กมาวิ่งเล่นแน่นอน สำหรับเด็กทั่วไปอาจไม่แต่เด็กชายคนนี้อาจใช่ เด็กที่สุดในวงการรถโมตาร์ที่กล้าซ่าและไต่ระดับชิงแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว น้องมีโอ ญาณสอนญาณพันธ์บิดแรงแสงดุ น้องมีโอในวัยเพียง8 ขวบหยิบเอาประสบการณ์จากนักแข่งโมโตครอสรุ่นจิ๋วระดับแชมป์ปรับมาใช้ในการขับขี่ที่เรียกว่าโมตาร์ โมตาร์จะเข้าใจง่ายๆก็คือรถโมโตครอสใส่ยางทางเรียบ ความยากของมันก็คือการควบคุมเจ้ารถลูกครึ่งพันวิบากวิ่ง racing ในรถคันคันเดียวกันเนี่ยแหละครับ ใช่แล้วล่ะครับเด็กชายวัย8 ขวบคืนนี้เขาพร้อมโชว์ skill ขั้นเทพให้ทุกคนต้องอึ้ง โดยรถที่ใช้ในวันนี้มันคือลูกครึ่งพันดุ 75 ซีซี โมตาดไซส์เล็ก จำไว้เลยนะครับโมโตครอสดอกยางทางเรียบเป็นคุณจะกล้าขับมันหรือเปล่า
ก็เริ่มแรกเลยก็ เขาเริ่มหัดขี่มอเตอร์คอร์สก่อน นะครับ ก็ตอนอายุประมาณ3 ขวบครึ่ง เริ่มขี่มอเตอร์คอร์สเลย หลังจากนั้นมาผมก็พาเขาไปดูการแข่งขันชิงแชมป์โลกทางเรียบนะครับทีนี้เขาก็เลยชอบทางเรียบด้วย ทีนี้ในเมื่อเรามีรถมอเตอร์คอร์สอยู่แล้ว แล้วก็น้องก็ชอบทางเรียบ แล้วมันมีกีฬาอยู่ประเภทหนึ่งที่สามารถใช้ด้วยกันได้2อย่างคือนำรถมอเตอร์คอร์สมาใส่ยางเป็นทางเรียบ จึงเป็นรถ supermoto หรือ motard ที่บ้านเราเรียกกันเนี่ยครับ
อบอุ่นร่างกายสักกันนิด ตรวจเช็คสภาพรถสักกันหน่อยเมื่อทุกอย่างพร้อมเรามาวอร์มเครื่องให้แรงแซงสไตล์น้องมีโอกันเลยครับ แม่ แค่ขับวอร์มนะครับเนี่ยยังออกลีลาได้ขนาดนี้ไม่ว่าขับโชว์เหนือขับซิกแซกไปมาเพื่อฝึกกล้ามเนื้อ เทคนิคการใช้คันเร่งแบบสุดแรงในทางตรงเพื่อกระตุ้นต่อมความซ่า โอ้สุดยอดไปเลยไอ้หนูเอ้ย รถเคนที่ว่าหนักใหญ่บัดนี้มันกำลังจะถูกสยบบายมีโอ เริ่มด้วยการขับขี่โชว์ skill รอบรถเคน ระยะจากหน้ารถกับปลายตะขอนั้นห่างกันไม่มากช่องแคบๆมีโอเขาขับโชว์เข้าลายได้อย่างแม่นยำ แซงให้แรง เข้าช่องแคบระหว่างรถบรรทุกที่จอดคู่กัน ธรรมดาซะที่ไหนขับบนรถบรรทุกขนาดใหญ่ แถมท้ายด้วยอุโมงค์โครงเหล็กแบบเท่ๆ ชมชัดๆทั้งหมดนี่คือเทคนิคการขับขี่ที่ต้องควบคุมรถให้นิ่งการใช้คันเร่งควบคุมเบรก การเอียงตัวประมาณ 45 องศา การใช้สายตา ไหวพริบ สมาธิ อารมณ์ การตัดสินใจ ล้วนมีผลที่ทำให้น้องมีโอข้ามมาถึงขั้นนี้ได้
ตอนนี้เขาก็ เป็นเด็กที่เล็กที่สุดที่ร่วมเข้าทำการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยรายการซุปเปอร์มอโต้ชิงแชมป์ประเทศไทยปี 2515 ก็คือพื้นฐานเนี่ยเขาได้มาจากมอเตอร์คอร์สซะส่วนมากนะครับพื้นฐานมอเตอร์คอร์สส่วนมากคือร่างกายเขาจะ แข็งแรง เขาจะแข็งแรงในวัยระดับเดียวกันเนี่ยเขาจะแข็งแรงกว่าเด็กทั่วไปนะครับแล้วก็ สมองเขาในการคิด ในการที่จะ ปรับสภาพ แต่ละสนามหรือแต่ละสถานการณ์เนี่ยเขาจะ มีความคิดที่เร็วกว่าเด็กทั่วไป
จัดให้ดูมาต่อกันที่สนามโมโตครอสรถอาจใช่แต่นี่คือล้อสำหรับขับทางเรียบ ไหวไม่ไหวได้ไม่ได้เรามาเอาใจช่วยน้องมีโอกันครับ บิดให้แรงแบบไม่เกรงใจดอกยาง เทคนิคการใช้สายตามองไกลก่อนเข้าโค้ง เร่งรอบเครื่องให้ได้ความเร็วเอียงตัวและเติมคันเร่งเทคนิคการขับในทุกสภาพสนาม กว่าจะทำได้แบบนี้ต้องมีสมาธิ การประคองรถให้นิ่งการทรงตัวอย่างดีเยี่ยม ถึงแม้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่แบบน้องมีโอรับรองทางไหนๆเขาคนนี้ก็พร้อมลุย เข้าโค้ง ลูกระนาด กระโดดโอ้โห แทบไม่เชื่อเลยนะครับว่านี่คือฝีมือขับรถโมตาดของเด็ก8 ขวบ
คือถ้าฝันหรือความคิดที่ผมตั้งไว้นะครับคืออย่างน้อยก็ให้เขา อยากให้เป็นแชมป์ประเทศไทยในด้าน racing หรือทาง supermoto หรือ motard เพิ่มอีกสัก หนึ่งรุ่นหรือ ถ้าดีสุดก็คือได้รุ่นใหญ่สุดคือ open ของ supermoto เนี่ยครับอยากให้เป็นรุ่นใหญ่สุดครับ
บทสรุปสุดยอดหนูน้อยนักบิด นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆบนถนนแห่งความเร็ว จงจำไว้ทุกย่างก้าวแห่งความสำเร็จมิอาจได้มาอย่างง่ายดาย ต้องมีความอดทนขยันฝึกซ้อม ของแบบนี้ใจรักอะไรก็ดึงไว้ไม่อยู่ถ้าไม่กล้าและก้าวต่อไป น้องมีโอบิดแรงแสงดุ
มีโอเป็นไงเห็นไหมบอกแล้ว
มีโอ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะที่ถ้าน้องไม่เห็นกับตานะน้องไม่เชื่อเลยว่าน้องมีโอตัวอ้วนๆกลมๆเนี่ยนะ
น่ารักนะ
จะสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ขั้นเทพได้ขนาดนี้อ่ะโอ้โห
ใช่แล้วล่ะครับและไม่ว่าจะเป็นสนามทางเรียบสนามมอเตอร์คอร์สวิบากนะหรือแม้แต่พื้นที่ที่ไม่ใช่สนามเนี่ยน้องมีโอก็ใช้มอเตอร์ไซค์คันเดียวเนี่ยนะครับไปได้ทุกที่ครับลุยได้หมดฮะ
นี่แหละนะเขาถึงเรียกว่าการบังคับควบคุมรถของเด็กเทพใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับที่ชมไปเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะครับแต่เกิดขึ้นเพราะจากการตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงครับ
นี่แหละค่ะอย่างที่เราย้ำกันอยู่เสมอนะคะว่าถ้าเราตั้งใจเนี่ยอยากจะทำอะไรเนี่ยก็ทำได้เสมอค่ะ
ถูกต้อง
และที่สำคัญเพราะที่นี่คือกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง
อยากให้กีฬาการติดจักรยานของเราเนี่ยยังคงอยู่ในเมืองไทยเราก็เก่งกันมาตั้งแต่ 50-60 ปีมาแล้วเหมือนกัน
กระบี่มือหนึ่ง